ไทพังโคนบอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนติดตามสถานการณ์การประชุมเคาะจ่ายอนุมัติเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ปีการผลิต 2568/69 หลายท่านก็ใจจดใจจ่อเนื่องจากว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ดังนั้นทิศทางในการเดินหน้าต่อเงินไร่ละพันจะไปในทิศทางไหนติดตามรายละเอียดในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน อัปเดตข่าวสารประจำวันนี้ หลังจากนะคะที่ได้มีการอัปเดตการประชุมในเรื่องของการหารือมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีและนาปัง ปีการผลิต 2568 ที่เกษตรกรชาวนาหลายท่านก็ใจจดใจจ่อรอคอยความชัดเจน เบื้องต้นนะคะทางด้านเพจของคุณชัชวาลหรือสสบิ๊กเองนะคะก็ได้สอบถามในที่ประชุมว่ามาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2568/2569 นั้นจะไปในทิศทางไหน ซึ่งเบื้องต้นนะคะทางด้านคณะกรรมการบริหารข้าวแห่งชาติเองก็ได้พูดถึงการจ่ายเงินในลักษณะนี้นะคะก็คือจะจ่ายให้กับพี่น้องในอัตราไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่จ่ายอยู่ที่ 10,000 บาทสำหรับมาตรการในการช่วยเหลือเบื้องต้นณปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมนะคะตัวเลขของผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรจากนั้นก็จะนำเรื่องส่งต่อไปยังธกส.โอนเงินรอบแรกให้กับพี่น้องประชาชนคาดการตัวเลขของจำนวนเงินที่จะใช้ในงบประมาณรอบนี้จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าล้านบาทดังนั้นก็ถือว่าเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างสูงมากพอสมควรจากเดิมที่ทางด้านรัฐบาลเองได้วางกรอบในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่ที่ 2,800 ล้านบาทอาจจะไม่เพียงพอต้องจัดสรรงบประมาณเพิ่มในส่วนนี้ซึ่งทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณอรรถกรเองนะคะก็ได้ชี้แจงถึงเรื่องประเด็นการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังและนาปีปีการผลิต 2568 เนื่องจากทางด้านรัฐบาลจะต้องจัดสรรงบในส่วนนี้เพิ่มดังนั้นจะขอศึกษารายละเอียดและจัดสรรงบให้เพียงพอต่อการใช้จ่ายเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนสามารถมีต้นทุนสำคัญในการเพาะปลูกข้าวต่อไปและยืนยันนะคะว่าการจ่ายเงินไร่ละพันจะยังคงเดินหน้าต่อโอนแน่แจกจริงขอรวบรวมตัวเลขจำนวนผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้แล้วเสร็จก่อน และทางด้านคุณชัชวาลนะคะหรือสสบิ๊กเองก็ได้สอบถามในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต 68/69 ว่ามาตรการต่างๆจะยังคงเดินหน้าต่อในลักษณะการช่วยเหลือไร่ละพันหรือไม่เบื้องต้นนะคะจากการหารือของที่ประชุมคณะกรรมการเองก็ได้พูดคุยในเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือไร่ละพันในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ว่าจริงๆแล้วอาจจะต้องถูกแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกอาจจะให้เป็นตัวเงินให้กับพี่น้องประชาชน เป็นการโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคาร ส่วนอีกส่วนหนึ่งอาจจะให้พี่น้องประชาชนใช้ในการรูดซื้อสินค้า โดยจะผ่าน แอปพลิเคชันของธกส.นะคะ อันนี้ก็ต้องรอการหารืออีกรอบหนึ่งเป็นเพียงแนวทางที่ทางด้านคณะกรรมการได้ประชุมหารือกัน เดี๋ยวเราจะรอติดตามกันนะคะ เบื้องต้นสำหรับการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี สำหรับเกษตรกรที่ดำเนินการ เพาะปลูกนะคะ ในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี หากท่านดำเนินการเพาะปลูกเสร็จเรียบร้อย ขอให้ท่านขึ้นทะเบียนเกษตรกรเลยนะคะ เพราะมิฉะนั้นอาจจะพลาดโอกาสหลายๆอย่าง โดยเฉพาะปีนี้ฝนค่อนข้างมาดี หลายพื้นที่น้ำท่วมแล้ว แต่ด้วยความเสียหายนี้นะคะ ท่านยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ก็อาจจะพลาดในการรับเงินน้ำท่วมด้วยเช่นกัน ซึ่งทางด้านนักข่าวเองก็ได้สอบถามไปยังกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะว่ามาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรบางพื้นที่ที่น้ำท่วม ปีนี้จะช่วยเหลือพี่น้องที่น้ำท่วม แต่จะช่วยในกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วเท่านั้น ดังนั้นนะคะ ใครที่เพาะปลูกนาปีเสร็จแล้ว นอกจากท่านจะรอรับเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทแล้ว ท่านก็ต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้แล้วเสร็จ เพื่อจะได้รับเงินในส่วนอื่นหากมีการรับภัยพิบัติในอนาคต อัปเดตข่าวสารประจำวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ติดตามการเยียวยาจากทางด้านรัฐบาลในโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ